สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง PALMChannel นะครับผมมา วันนี้ก็มาอยู่กับโคตรลิดนะครับผมมาอยู่กับเกมใหม่ค่าย พี จี ของเรามาดูครับผม มาดูเชิงสักหน่อยมันจะเป็นยังไง การเล่นของเกมอะมันจะ สวยภาพจะสวยอะไรยังไงไหมก็สำหรับใครที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามช่อง PALMChannel ด้วยนะครับผม มาครับวันนี้ก็พกทุนมา สามพัน เนาะ มาครับมา วันนี้ก็จัด bet เท่าไรดีมาขอเลือก bet ก่อนละกันเนาะ โอ้ยเลือกไม่ถูกเลยครับผม มา ไปแบบนี้ก็ได้มาเก้าบาทหกสิบครับผมมา เปิดหัวครับผมเปิดหัวดอกนี้มา จัดไป ซื้อดีไหม อืมมา หน้าตามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นี่เองมา โอ้โห มันบวกตัวคูณครับผมเกมนี้ นั่นไงคูณสิบ แล้วรอบหมุนล่ะดูตรงไหน อ๋อ ถ้าคูณสิบก็หมุนสิบครั้งอ๋อ โอ้สิบครั้ง มันจะมันจะแตกไหมครับเนี่ยเกมใหม่ซะด้วยมา วัดดวงก็ดูเนาะเอา เป็นยังไงดอกนี้โอ้โห สี่ร้อยสามสิบสองโอ้โห บิ๊กวินไปหนึ่งทีโอ้โห เปิดหัวมาก็เรียบร้อยดีครับผมโอ้โห มา ดอกต่อไปยังไง อือหือ ว่าวไปครับผม ว่าวไปผมอะว่าวไปครับผม <laughs> มา มาหน่อยโอเคมาโอ้เบาไปหน่อยครับผมไหลไหมดอกนี้ อือหือห้าสิบเจ็ดบาท อืมมา อีมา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  อีอือหือยี่สิบแปดบาทเบาครับผม โอ้โหชอบดอกแรกมากเลยครับผมโอ้โห มาอย่างโหดนะครับ เจ็ดบาท ไหลไหมไหลไหมไหลไหมเจมายังไงเคโอ้โหเคไม่มาครับผม ตัวหนังสือมันก็จะดูยากๆหน่อยนะครับ เอาอีมาดอกนี้เออร้อยเจ็ดสิบสองโอ้โห สวยงามไปอีกหนึ่งทีครับผม มา เอาสวยครับผมดอกนี้โอ้โห ห้าร้อยเจ็ดสี่สิบเจ็ด โอ้โห ถึงกับพูดไม่ออกครับผมอือหือ เป็นยังไง โอ้โหสุดยอดครับผมกดครั้งเดียว โอ้โหเป็นไงเป็นไงดอกสุดท้ายโอ้โหไม่ส่งท้ายเลย อือหือรวมรางวัลทั้งหมดครับผมโอ้โหวันนี้ เป็นไงพันสองครับผม พันสองหกสิบเอา เอาเรื่องครับผมไม่ธรรมดาอาฮะไม่ธรรมดาครับผม อ้าวอารมณ์ดีได้ครับผมอารมณ์ดีได้งั้นก็เอา เอาซ้ำนี่ก็พอครับผมพี่น้องเอาก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามช่องปาล์ม Channel ด้วยนะครับผมวันนี้ก็ขอลาไปก่อน